สวัสดีครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะฮะ เราก็เลือกตัวที่แพงที่สุดมารีวิวเลย 479,000 บาท แล้วก็อีกตอนหนึ่งครับ เลนส์ตัวนี้มีราคา 3 ล้านบาท แล้วมันดียังไง คือทางช่อง Toiletlab ของเราเนี่ยได้รีวิวเจ้าเลนส์ Leica Noctilux เนี่ยไปทั้งหมด 2 เวอร์ชันแล้ว ก็เลยมีลูกค้าใจดีเนี่ยบอกว่า เฮ้ย อยากดูตอนจบตอนอวสานช่วยรีวิวอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เหลือให้ได้ไหม และวันนี้ครับ รีวิว Leica Noctilux เวอร์ชัน2 ครับ หรือว่าตัว Noctilux M F1 ครับ เรื่องประวัติแล้วก็ไทม์ไลน์ของเวอร์ชันต่างๆ ผมได้พูดไปแล้วทั้ง 2 คลิปนะครับ ขอให้เพื่อนๆ กลับไปย้อนดูหน่อยนะครับ ถือว่าเพิ่มวิวให้ก็ได้นะ วันนี้เราจะโฟกัสถึงเรื่องของคุณภาพภาพของเขาครับ แต่ผม spoil นิดนึงครับ ผมคิดว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ให้ภาพได้มหัศจรรย์มาก ๆ ครับ เจ้า Leica Noctilux f 1.0 ตัวนี้ผลิตในไลส์แคนาดาหรือว่าเอลแคนครับ ในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ทาง Leica ได้เพิ่มโรงงานการผลิตที่ประเทศแคนาดาในมิดแลนด์ออนทาริโอครับ จุดประสงค์คือต้องการจะส่งออกสินค้าไปให้ทางอเมริกามากขึ้นครับ ก็เลยไปผลิตที่แคนาดาซะ เพราะว่าแคนาดามันใกล้กว่าครับ แล้วก็นำเข้าชิ้นส่วนต่างๆ จากเยอรมันไปที่แคนาดาแล้วก็ประกอบครับ โดยตอนเริ่มต้นโรงงานเนี่ยได้ส่งมือดีของทาง Leica ไปครับ นั่นก็คือคุณดรวอลเตอร์แมนเดเลอร์ซึ่งเป็นมือขวานักผลิตเลนส์เลย เขาไปควบคุมการประกอบกล้องแล้วก็ประกอบเลนส์ครับ ในตอนแรก ๆ ยังไม่ได้ผลิตเลนส์ออกมาเองครับ จะมี body Leica M ตัวหนึ่งที่ดังมาก ๆ แล้วก็เป็นของสะสมนะครับ ก็คือ Leica M3 ที่ประกอบในแคนาดาเพื่อส่งไปขายที่อเมริกาครับ ตัวนั้นจะเรียกว่า Leica M3 Big M ครับ เพราะว่าตัว M ของ M3 เนี่ยมันจะตีฟอนต์คนละแบบแล้วก็ใหญ่กว่าปกติครับ แล้วหลังจากนั้นในช่วงประมาณปลายปี 60 ครับ ก็ได้เริ่มผลิตเลนส์ขึ้นมาเองบ้างแล้ว โดยคุณวอลเตอร์แมนเลอร์เนี่ยเป็นผู้ออกแบบเลนส์ครับ ซึ่งเลนส์ทั้งหมดเนี่ยก็ออกแบบเลนส์ตัวเด็ด ๆ มาเยอะมากเลยนะครับ อย่างเช่นเจ้า Leica Noctilux f 1.0 ตัวนี้ครับ 35มิลลิเมตร f2 ตัวแรก 90มิลลิเมตร f2 Made in Canada แล้วก็เลนส์ Summilux 35มิลลิเมตร f 1.4 เวอร์ชัน2 ครับ ถ้าเลนส์ตรงนี้เขียนว่า Made in Canada เนี่ยมันก็จะให้ character แล้วก็ภาพไม่เหมือนเลนส์เยอรมันครับ ซึ่งนั่นแหละครับ เป็นเรื่องที่ผมจะพูดถึง character แรกของเขาครับ character แรกของเจ้าเลนส์ Noctilux f 1.0 ตัวนี้ก็คือมันมี Leica Glow ครับ ซึ่งเลนส์ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าเป็น 35 1.4 35 f2 90 f2 เนี่ยมันจะมีสิ่งนี้ทั้งหมดครับ เพราะว่าเป็นเลนส์ที่คุณวอเตอร์เมลเลอร์เป็นผู้ออกแบบครับ จะมี Leica Glow นั่นคือเวลาที่ตัวเราโดนแสงเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะเรืองแสงออกมาเล็กน้อยครับ คล้ายๆกับในยุคดิจิตอลก็เหมือนกับเราใส่ฟิลเตอร์ Black Mist ครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยครับ แล้ววันนี้เราจะถ่ายกันในสตูดิโอนะครับ
เวลาที่เราถ่ายเลนส์ f1 มาแล้วเราจะได้ดูว่า มันทิ้ง background ได้มากขนาดไหนแม้ว่า background กับตัวแบบจะไม่ได้ไกลขนาดนั้น
และสำหรับคลิปนี้รูปฟิล์มเนี่ยเราได้น้องปริน 35mm Indeed มาเป็นช่างภาพให้ครับนางแบบก็คือน้องปัน สามารถไปติดตามน้องๆทั้งสองคนได้ทาง IG ที่แปะไว้ให้เลยนะครับ สำหรับรูปแรกนะครับ ส่วนที่ glow เนี่ยจะอยู่ทางด้านเส้นผมด้านขวาครับ นี่ซูมให้ดูนะครับ ส่วนรูปที่2เนี่ยเดี๋ยวเราจัดไฟให้เข้าหน้าน้องเข้าไปแบบเต็มๆเลยฮะ
ได้ปะ
รูปนี้เราอัดแสงสีส้มเข้าไปที่หน้าน้องปันเต็มๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วส่วนที่โดนแสงสีส้มแรงๆเนี่ยมันก็จะ glow ออกมาแบบนี้ครับ แต่ด้วยความที่ Noctilux ตัวนี้เขาไม่ได้มี contrast เยอะมากทำให้ส่วนไฮไลท์นั้นไม่ได้หลุดและยังมี detail อยู่ครับ จริงๆ อยากจะพาเพื่อนๆ ไปถ่ายกลางแจ้งให้นางแบบโดนแสงแดดนะครับ อยากจะให้ดูว่า glow ของเขาสวยจริงๆ แต่ว่าวันนี้ฝนตกหนักมากๆ ก็เลยมาจัดไฟกันถ่ายในสตูดิโอครับ ส่วน character ที่ 2 ของเขานั่นก็คือเลนส์ตัวนี้มันมีขอบมืดค่อนข้างมากครับ ต้องย้อนกลับไปครับว่าเลนส์ตัวนี้ f1.0 มีทั้งหมด 4 เวอร์ชันด้วยกันครับ เวอร์ชันแรกก็คือเวอร์ชันที่เป็น E58 หรือว่าหน้าเลนส์หน้าฟิลเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ 58 มิลลิเมตรครับ ซึ่งตอนนี้มี vignette หรือว่าขอบมืดที่ค่อนข้างเยอะมากๆครับ ในเวอร์ชัน2 3 4 เนี่ยก็เลยขยายหน้าเลนส์ให้เป็น E60 60 มิลลิเมตรซะจะได้ขอบมืดลดน้อยลงครับ แต่ว่า f มันตั้ง 1.0 ครับ นั่นทำให้มันก็ยังมีขอบมืดเยอะมากๆอยู่ดีครับ ซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งใน character ที่คนชอบกัน และต่อไปการละลายหลังของ f 1.0 เนี่ยผมบอกเลยครับว่ามันคือการทำลายล้างชัดๆเลยนะ ด้านหลังเนี่ยโอ้โห มันละลายมากๆ ถึงแม้ว่าตัวแบบกับ background จะไม่ได้ห่างขนาดนั้น และต่อมาก็คือเลนส์ตัวนี้ครับ มัน flare สวยมากครับ แล้วก็ในช่วงย้อนแสงเนี่ยมันยังมี contrast อยู่ มันไม่ได้ฟุ้งไปเลย ถือว่าเป็นเลนส์วินเทจที่ มันมหัศจรรย์จริงๆอะทุกคน ทำไมเลนส์มันถึงเป็นวงๆลงมาสวยมากขนาดนี้นะครับ แถม contrast ก็ไม่ได้ตกมากจนมันขาวฟุ้งเวอร์ไปทั้งรูปเลยครับอ่ะเราไปดูวิดีโอตัวอย่างกันครับ ที่ถ่ายด้วยเลนส์ Noctilux f 1.0 ตัวนี้ครับ คลิปสั้นๆที่ผมถ่ายน้องปันตัวนี้มันถือว่าเป็นการแกล้งเลนส์ Noctilux ตัวนี้ชัดๆเลยครับ เพราะผมถ่ายในทุกๆมุมที่มันจะเกิด flare ครับ แล้วมันเนี่ยก็มีความฟุ้งแล้ว flare ก็เป็นทรงกลมแบบนี้เลยครับ ส่วนฟุตสุดท้ายเนี่ยผมเอามาติดกับ close focus adapter ให้มันโฟกัสได้ 40 เซนติเมตรมันก็ยังไม่ฟุ้งจนเกินไปครับ ต่อมาอะไรที่ทำให้เลนส์ตัวนี้มันมีความมหัศจรรย์ขนาดนี้ครับ ทาง Leica เคลมว่าเลนส์ตัวนี้ผลิตจากชิ้นแก้วทั้งหมด 7 ชิ้นอยู่ใน 6 กลุ่ม และชิ้นที่ 2 และชิ้นที่ 5 ผลิตจากแก้วชิ้นหนึ่งของ Leica ที่เรียกว่า Light Magic Glass ครับ ซึ่งมีค่าดัชนีการหักเหแสงเนี่ยสูงมากถึง 1.9005 ครับ และต่อมาสุดท้ายครับเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะพูดเลยนั่นก็คือข้อเสียของเจ้าเลนส์ตัวนี้ครับ เพราะว่าพอรูปมันสวยมากๆ เราก็อยากจะมองข้ามข้อเสียไปทั้งหมด แต่ว่ามันก็มองข้ามไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มัน perfect หรอกบนโลกใบนี้อ่ะข้อเสียแรกเลยนะครับ คือเลนส์ตัวนี้มันไม่ได้คมมากขนาดนั้นครับ มันคมนะ คมพอรู้ว่าอะไรคือจุดที่โฟกัสเข้า แต่ถ้าเกิดต้องการจะแบบว่าคมๆมี detail เยอะๆเนี่ยเลนส์ตัวนี้ ให้ไม่ได้ครับ แต่มันก็อาจจะดีก็ได้กับคนที่ถ่ายคนเป็นหลักถ่ายผู้หญิงเป็นหลักครับ เพราะว่าหน้ามันจะนวลเนียนสวยครับ ข้อ 2 เป็นข้อเสียเรื่องการใช้งานครับ การใช้งานของเขาเนี่ยด้วยความที่เลนส์มันใหญ่อะนะ มันก็เลยบัง viewfinder ไปประมาณสัก 20% ของ viewfinder ครับ ด้านล่างขวาเนี่ยหายไปเลยครับ ถ้าเกิดใครที่ซีเรียสเรื่องการ compose ภาพมากๆ เลนส์ตัวนี้ก็อาจจะไม่เหมาะครับ แต่มันก็เป็นข้อเสียของเลนส์ใหญ่ๆทุกตัว หรือว่า Noctilux ทุกเวอร์ชันครับ อาจจะมีเวอร์ชันแรกที่มันไม่ได้บังมากนัก และข้อเสียอีกอย่างนะครับของเลนส์ตัวนี้ก็คือเลนส์ตัวนี้มันโฟกัสได้ใกล้สุดแค่ 1 เมตรเท่านั้น เวลาใช้งานบนกล้อง Leica M ครับ นั่นเป็นข้อเสียที่ทำให้มันรีดศักยภาพของเลนส์ตัวนี้ออกมาได้ไม่สุดนะครับ น่าเสียดายมากๆ ถ้าเกิดจะสุดเนี่ยก็คงต้องเอาไปใส่ในกล้อง Digital Mirrorless แทนที่มี Adapter Close Focus ครับ ก็จะทำให้มันโฟกัสได้ใกล้มากขึ้น แล้วก็รีดศักยภาพการเบลอหลังได้แบบสุดๆเลยครับ และข้อสุดท้ายครับ เป็นข้อเสียที่ผม เสียดายที่สุดสำหรับเลนส์ตัวนี้เลย นั่นคือเลนส์ตัวนี้มันเป็นเลนส์ที่ 1 มันเก่าใช่ไหม2ชิ้นแก้วเนี่ยมันหนักมากกับ body ที่มันเล็กมากขนาดนี้ครับ มันทำให้เลนส์ตัวนี้โฟกัสมันเพี้ยนแทบทุกตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพี้ยนมาข้างหน้านิดนึง หรือเพี้ยนไปข้างหลังนิดนึงครับ ถามว่าโฟกัสได้ไหม มันก็โฟกัสได้แต่ภาพมันจะไม่คมมากขนาดนั้นครับทำให้เราต้องคอยตามหาเนื้อคู่ของเราครับ ถ้าเกิดเราชอบเลนส์ตัวนี้มากจริงๆ ราคาอาจจะแพงกว่าคนอื่นสักหมื่นสองหมื่นเนี่ย แต่ว่ามันโฟกัสตรงผมแนะนำครับว่าซื้อเลยครับ เลนส์ตัวนี้หาได้ถูกสุดอาจจะประมาณ 140,000 ครับ แพงที่สุดประมาณ 220,000 ถ้าเกิด 220,000 อ่ะมันโฟกัสเข้าผมบอกเลยครับว่า มันมหัศจรรย์มากๆครับ ทีนี้ก็จบมาแล้วนะครับกับมหากาพย์ไตรภาค Noctilux ของเรา หวังว่าเพื่อนๆก็คงสนุกกับไตรภาคนี้ เลนส์ทั้ง 3 เวอร์ชันเนี่ยผมชอบมากๆใน way ที่ต่างๆกันครับ แต่ผมก็ไม่ได้อวยเลนส์อะไรจนเกินเหตุครับ ผมก็บอกทั้งข้อดีของมัน แล้วก็ข้อเสียของมันครับสำหรับวันนี้สุกี้จาก Toiletlab ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปเรา อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของเรา และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนเก่านะ กลับไปดูได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ